หมูพีที่รัก น้ำผึ้งหยดที่แปด คนมากมายพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ฉันทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ทุกวัน แทนคุณนั่งจ้องซองจดหมายในมืออย่างลังเล มันเป็นผลสอบโทอีกที่เขาเพิ่งสอบไปเมื่อสองอาทิตย์ก่อน ใจหนึ่งก็อยากเปิดออกให้มันรู้แล้วรู้รอด แต่พอสัญญากับน้องมันไว้ว่าจะดูด้วยกัน เขาถึงยังนั่งลังเลอยู่แบบนี้ ไม่ใช่ว่าไม่อยากดูพร้อมกันหรอกนะ เขาแค่กลัวว่า ถ้าคะแนนมันออกมาไม่ดี น้องมันจะผิดหวังในตัวของเขามากกว่า สู้เปิดดูตอนนี้ ถ้าเกิดคะแนนมันแย่เกินเยียวยาจริงๆ เขาจะได้ทำเป็นเนียนลืมซองจดหมายไว้ที่ไหนสักที่ หรือไม่ก็กลบมันลงดินไปเลย นั่งด้วยคนได้ไหมครับสุดหล่อ เฮ้อ แทนคุณทำหน้าเคร่งขรึมปนเบื่อหน่าย ในตอนที่เงยหน้าขึ้นมองตามเสียงหวาน เขาตั้งใจจะเอ่ยปฏิเสธและบอกว่า เพื่อนเขาอีกสองคนที่ไปซื้อกับข้าวกำลังจะมา ถึงแม้จะยังมีที่ว่างเหลือก็เถอะ แต่คนอย่างเขาอ่ะ ไม่ใช่พวกที่ชอบสร้างเพื่อนใหม่หรอกนะ โดยเฉพาะกับคนที่เข้ามายังมีจุดประสงค์ชัดเจนแบบนี้ กินจุดเลยสิ พี่แทนของหมีนี่จะดุไปไหน กิรติเอ่ยแซว คนที่ตอนแรกทำเหมือนจะกินคนเพราะคิดว่าโดนจีบ แต่ก็เรอหลาในทันทีที่เห็นว่าเป็นเขากับอิน แทนคุณตกใจจริงๆ เขาไม่รู้มาก่อนว่าสองคนนี้จะมานั่งกินข้าวด้วย เล่นอะไรกันเนี่ย เขาถามเสียงคุณ โดนเพื่อนแกล้งยังไม่พอ แฟนเพื่อนก็ขี้แกล้งพอกัน อินทัศวางถาดที่มีแก้วน้ำปั่นอยู่ห้าใบลงบนโต๊ะ ทิ้งตัวลงนั่งข้างกี เขาไม่แปลกใจหรอกที่อีกคนจะตกใจที่เห็นพวกเขา เพราะวันนี้อาจารย์งดคลาสกระทันหัน เขาเพิ่งจะโทรไปบอกดินเมื่อกี้ว่าจะมาหาที่นี่ ให้ดินซื้อข้าวเผื่อพวกเขาด้วย พอมาถึงเขาสองคนก็ไปซื้อน้ำปั่นแทนเจ้าตัว นี่โดนจีบจะต้องเครียดขนาดนั้นเลยเหรอ กลัวน้องหมีเข้าใจผิดหรอ อิน เราต้องไม่เป็นไปกับเขาสิ อินทัศหัวเราะร่า มีคนโดนแซวถ้าเป็นเสียงเข้มกลับมา อะไร เราพูดความจริงทั้งนั้น ว่าแล้วก็แซวกันต่อยังไม่สนใจว่าคนตัวหนาจะนั่งหน้าบูดเป็นตูดลิงไปแล้ว แล้วตกลงกับน้องหมีนี่เป็นแฟนกันหรือยังอ่ะ กิรติยังซักไซ ใช่ใช่เราเห็นพี่แทนตอนหวานบ้างอ่ะ ดุจนเขากลัวกันทั้งคณะละมั้ง อินว่าบ้าง ติดเชื้อกวนตีนของไอ้ต้นมากันทั่วหน้าเลยนะ ให้พาไปฉีดวัคซีนกันไหม แทนคุณส่ายหน้าอย่างนายๆแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังอุตส่าห์รักษามารยาทไม่พูดคำหยาบใส่แฟนเพื่อน มึงนินทาอะไรกู เขากรอกตามองบน เพราะทันทีที่เอาชื่อใครอีกคนเข้าปาก มันก็มากระซิบข้างหูให้ชวนขนลุก ตายยากชิบหาย แน่นอนว่ากับเพื่อน เขาไม่คิดจะเกรงใจ แต่หาคำได้หยาบมากกว่านี้ เขาก็คงจะทำไปแล้ว ตั้งต้นกับบดินทร์ที่เดินตามมาติดๆวางถาดอาหารที่ถือมา จัดการแจกจ่ายให้กับคนในโต๊ะจนครบ ก่อนที่บดินทร์จะนั่งลงข้างแฟนของตัวเอง ส่วนตั้งต้นก็ทรุดตัวนั่งฝั่งตรงข้ามกี แล้วคุยอะไรกันอยู่เอ่ย เสียงหวานๆชวนให้ขนลุกของบดินทร์ถูกใช้ขึ้น เมื่อเจ้าตัวหันไปถามอินทัศน์ อีกคนก็ยิ้มหวานทักทาย เบียดตัวเข้าไปในแขนแกร่งที่โอบรอบเอวบางอยู่ เพราะคบกันมานานพอสมควร ตอนนี้อีจะทำมันอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่เก้ๆกังๆเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ก็กำลังพยายามซักฟอกเพื่อนดีอยู่นั่นแหละ สรุปกับน้องหมีนี่ยังไงอ่ะ เนี่ย ไม่รู้ว่ากับหมีนี่ก็ปากแข็งแบบนี้หรือเปล่า อย่างนี้เมื่อไหร่จะคืบหน้าก็ไม่รู้ กิรติเอ่ยเสริม ดินก็บอกมันไปแล้ว แต่มันก็ไม่ทำอะไรสักที ส่องน้องมาจะสามปีแล้ว จะเรียนจบแล้วนะมึง ชอบก็บอกเขาไปตรงๆ เดี๋ยวเดี๋ยว พวกคุณแน่ใจนะครับว่าคุยกับผม ทำไมเหมือนมีแต่ผมที่คุยไม่รู้เรื่องเลยอะ เมื่อตั้งต้นพูดจบ แทนคุณที่ในที่สุดก็ทนไม่ไหวถามออกมา ผมว่าเรื่องของคุณ ในโลกนี้ก็มีแค่สองคนที่ไม่รู้แหละครับ ตั้งต้นตบไหล่เพื่อนรักให้ช่วยรับมุก ก็คุณกับไอ้หมีไง <laughs> ว่าแล้วก็หัวเราะกาก แปะมือกันอย่างสนุกสนาน จนอินทัศที่เป็นคนเริ่มแซวรู้สึกผิดในใจ พอแล้วไหมอ่ะ ก็เพราะเป็นอย่างนี้แหละ เพื่อนมันถึงไม่อยากเล่าให้ฟังไง เมื่อโดนปรามบดินทร์ก็หุบยิ้มทันที ทำเป็นตั้งหน้าตั้งตากินข้าวในจาน ทำให้ตั้งต้นหัวเราะร่ากับท่าทางกลัวเมียของเพื่อน ก่อนที่จะต้องยิ้มแห้ง เมื่อสายตาไปสบเข้ากับตากลมที่จ้องเขม็งของใครอีกคน นายนั่นแหละตัวดี จึงจะมายิ้มอีก กีว่าก่อนที่จะหยิบน้ำปั่นขึ้นไปดูด ก็เล่นด้วยกันทั้งหมดอ่ะ ทำไมเป็นต้นที่โดนด่าอยู่คนเดียวอ่ะ ตั้งต้นทำเสียงเล็กเสียงน้อยใส่ หน้างุ้มหน้างอทำเป็นงอนใส่แฟน น่ารักน่าชังจนแทนคุณอยากจะเอาเท้าถีบหน้า คือกูจะไม่แซวมึงอีกก็ได้ และนี่คือครั้งสุดท้ายที่กูจะเตือนมึง เรื่องนี้ คืนนี้มันจะหมดเทอมแล้วนะเว้ย มึงมีเวลาอีกแค่เทอมเดียวที่จะได้ใช้เวลาด้วยกัน ก็กล้าหน่อยมึง บดินทร์เอ่ยซ้ำอีกครั้ง เพราะอยากให้มันได้คิดสักที ก็เห็นว่าความรักของมันสองคนไม่ได้มีอุปสรรคอะไรให้ต้องกังวลเลย มีแต่มันสองคนนี่แหละ ที่ทำให้เรื่องมันยากเกินเหตุ เออ ในที่สุดคนปากหนักก็พึมพำออกมาทำให้คนทั้งโต๊ะหันไปมอง จดจ่อรอว่ามันจะพูดยังไงต่อ กูจะเก็บเอาไปคิด ขอบใจนะมึง บดินทร์หันไปสบตากับตั้งต้น ทั้งคู่ยิ้มให้กัน ก่อนที่จะกลอกตามองบนเพราะก็ถอนหายใจอย่างแสนจะโล่งใจ กว่าจะเข้าหัว นี่พวกเขาพูดจนปากเปียกปากแฉะมาจะสามปีแล้ว วันนี้วันพุธ แทนคุณขับรถตรงไปที่โรงเรียนอนุบาลที่อีกคนมีสอน เขาตั้งใจจะเซอร์ไพรส์เจ้าตัวด้วยการออกไปรับและพาออกไปหาอะไรกินกัน จากนั้นก็ตั้งใจว่าจะโชว์ผลสอบที่เขาได้รับมาในวันนี้ให้มันดู จากที่เคยลังเล เขาตัดสินใจที่จะดูคะแนนสอบพร้อมกันกับน้องมัน ถึงแม้ว่าผลจะเป็นยังไงก็ตาม เขาคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดมันไม่ใช่คะแนนสอบ แต่มันคือความรู้สึกที่ได้ลุ้น ได้ดีใจ หรือเสียใจไปด้วยกันต่างหากล่ะ นอกจากนั้น เขาตั้งใจที่จะตอบแทนน้องมันที่ช่วยติวให้เขา เขาจองตั๋วหนังดิสนีย์เรื่องใหม่ที่จะเข้ามาอาทิตย์หน้าไว้แล้ว และหลังจากดูหนัง เขาก็ตั้งใจจะจองโต๊ะในร้านอาหาร บนโรงแรมของบ้านไอ้ต้น มันเคยพาเขาไปที่นั่นหลายครั้ง เขายังจำบรรยากาศในตอนที่พระอาทิตย์ตกดินได้ดี แล้วไหนจะวิวของแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืนนั่นอีก เขาคิดว่ามันน่าจะเหมาะ ถ้าเขาจะสารภาพความรู้สึกของเขาที่นั่น เขาคิดว่าไอ้ดินพูดถูก ความรู้สึกของเขามันแน่นอนมานานแล้ว สามปีที่คิดทบทวนซ้ำไปซ้ำมา เก็บกลั้นความรู้สึกที่มีเพราะคิดว่าไม่อยากจะทำให้น้องมันอึดอัด เขารู้แล้วว่าเขาชอบน้องมันมากจริงๆ และในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาที่เขาได้มีโอกาสใกล้ชิดกับมัน ทั้งที่คอยบอกตัวเองให้ระวัง แต่มีหลายครั้งที่ไม่อาจจะห้ามใจตัวเองได้เลย ความรู้สึกที่เคยคิดว่ามากแล้ว มันเทียบอะไรไม่ได้เลยสักนิดกับความรู้สึกในตอนนี้ และเขาก็คิดว่าเขาพร้อมแล้ว เขาไม่อยากปล่อยให้มันค้างคาอยู่แบบนี้อีกต่อไป ไอ้ต้นพูดถูก เขาไม่อยากมานั่งเสียดายทีหลัง อย่างไงเขาก็อยากลองบอกมันออกไปสักครั้ง ถ้าน้องมันจะอึดอัดจนไม่อยากมาสอน ไม่อยากมาเจอหน้ากันอีก เขาก็จะยอมรับแต่โดยดี ไม่ฝืน ไม่ตื้อให้มันลำบากใจ อย่างน้อย เขาก็ได้เลิกฝันลมๆแล้งๆสักที แต่ก่อนอื่นต้องหาวิธีจองโต๊ะโดยไม่ให้ต้นรู้ก่อนเป็นอันดับแรก แทนคุณจอดรถไว้บริเวณด้านข้างของโรงเรียน เพราะตอนนี้ ด้านหน้ามีรถรับส่งของโรงเรียน และรถของผู้ปกครองจอดกันอยู่แน่นขนาดเต็มพื้นที่ เขาแขวนหมวกกันน็อกไว้กับกระจกรถ ตั้งใจจะเดินไปรอน้องมันที่หน้าโรงเรียนเหมือนที่เคยทำ ตอนที่อยู่ตรงหัวมุมรั้ว เสียงร้องของเด็กชายคนหนึ่งดังขึ้น ทำให้เขาหันไปมอง แอบยิ้ม เมื่อเห็นคนที่เขากำลังตามหานั้นกำลังทรุดนั่งชันเข่าพยายามปลอบใจเด็กตัวน้อย แต่สองขาก็มาชะงักลง เมื่อสายตาเดินเลื่อนไปเห็นชายร่างสูงที่ยืนอยู่ข้างๆ เขาจำได้ว่า คนคนนี้คือผู้ปกครองเด็กที่เคยอาสาไปส่งหมีพู โอ้โอ้น้องหมีอย่าร้องนะครับ อืมก็แต่วันนี้คุณครูไม่ยอมกับผมแล้วอ่ะ เด็กชายตัวน้อยสะอื้นน้ำตาร่วงพอ ให้คุณเป็นครูทั้งสงสารทั้งเอ็นดู น้องหมีอย่าทำให้คุณครูลำบากใจสิครับ คนเป็นอากล่าวเตือนเบาๆ เอามือลูบหัวหลานตัวโปรด ไม่เห็นว่าไม่ยอมหยุดร้องสักที แต่อานัทก็อยากให้คุณครูกลับด้วยกันไม่ใช่หรอครับ ทำไมไม่ช่วยน้องหมีพูดเลยอ่ะ เมื่อได้ยินอย่างนั้น ภูรินก็เงยหน้าไปมองคนที่โบยใส่ อานัทของน้องหมีก็ยิ้มเจือนมาให้ ก่อนที่จะเกาแก้มเป็นการแก้เขินเบาๆให้ภูรินอดขำไม่ได้ เขาหันมามองน้องหมีที่พยายามเช็ดน้ำตาไปมา จนน้ำมูกเปื้อนแก้มนิ่มทั้งสองข้างเต็มไปหมด เขาอดจะใจอ่อนไม่ได้ งั้น แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวคงจะไม่เป็นไร หมีภู พี่แทน ตอนที่กำลังจะกล่าวตกลง เขาได้ยินอีกเสียงหนึ่งเรียกชื่อจนต้องหันไปดู ร้องออกไปอย่างตกใจที่เห็นคนคุ้นเคยมายืนอยู่ตรงหน้า ใจจริงเขาอยากจะเดินเข้าไปหาอีกฝ่ายในทันที แต่ก็ไม่สามารถทิ้งน้องหมีที่จ้องมาที่เขาด้วยแววตาที่อ้อนวอนได้ งั้นครั้งหน้าคุณครูสัญญาว่าจะกลับด้วยแน่นอนนะครับ เขายื่นนิ้วก้อยไปหาเด็กชาย ให้เด็กน้อยยิ้มกว้างออกมา รีบเอานิ้วก้อยป้อมๆมาเกี่ยวกัน ภูรินใช้มืออีกข้างทำเป็นป้องปาก ก่อนที่จะเอ่ยกระซิบเสียงดัง และถ้าคุณอาอนุญาต คุณครูจะพาน้องหมีไปกินไอติมร้านอร่อยด้วย เดี๋ยวคุณครูจะเลี้ยงเอง น้องหมีพยักหน้ารับอย่างดีใจสุดขีด ก่อนจะยกมือไหว้เป็นการบอกลา แล้วเดินไปขึ้นรถนั่งประจำที่ของตัวเอง เมื่อรถออกไปแล้ว ภูรินก็รีบไปหยิบกระเป๋าที่คล้องไว้หน้าประตู เดินเร็วๆมาหาคนที่ยืนรอเขาอยู่ พี่แทนมาได้ไงอ่ะ ไม่เห็นโทรมาบอกกันเลยว่าจะมา ภูรินยิ้มร่าเขาดีใจเหลือเกินที่ได้เจอคนที่เขาคิดถึงโดยไม่คาดคิด กูผ่านมาแถวนี้เลยแวะมารับ อีกคนตอบเสียงเรียบ หันหลังเดินดุ่มๆกลับไปที่รถ โดยไม่คิดจะรอกันจนภูรินจะต้องวิ่งตาม ขอบคุณนะพี่แทน วันนี้เราไปกินราดหน้ากันไหมอะ แทนคุณไม่แม้แต่จะมองหน้า แค่ยื่นหมวกกันน็อกจากใต้ท้องรถให้น้อง นะพี่นะ เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง มึงชอบเลี้ยงจังเลยนะ หืม พี่ว่าอะไรนะ เปล่า ไม่มีอะไร แทนคุณตอบแค่นั้น ก่อนจะสตาร์ทรถและออกรถเมื่อเขานั่งเรียบร้อยแล้ว วันนี้แทนคุณขับรถเร็ว จนเขาจะต้องจับเอวหนาไว้แน่น เขาสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่าง พี่แทน มีอะไรหรือเปล่า ภูรินยังพยายามชะเง้อคอไปถามอีกคนในขณะที่รถติดไฟแดง เขาขมวดคิ้วเข้าหากันอย่างไม่เข้าใจ เมื่อพี่แทนยังไม่ยอมพูดอะไรสักอย่าง เมื่อลองถามไปอีกสองสามครั้งแล้วเจ้าตัวก็ยังเงียบ เขาก็เลยได้แต่นั่งเงียบๆ ไม่อยากให้อีกคนอารมณ์เสียไปมากกว่าเดิม เส้นใหญ่ทะเลสองครับ เมื่อสั่งอาหารกับแม่ค้าเสร็จ แทนคุณก็เดินไปนั่งประจำที่ โดยไม่ยอมรอให้เขาเพิ่งจะถอดหมวกกันน็อกเสร็จ ภูรินถอนหายใจอย่างแสนเหนื่อย ปกติพี่แทนจะไม่ใช่คนอ่อนหวาน ชอบพูดจาห้วนๆ แต่มันก็ยังไม่เคยมีครั้งไหนที่พี่แทนทำท่าแบบนี้กับเขาเลย นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย ภูรินวางแก้วน้ำเปล่าที่ไปตักมาลงบนโต๊ะเสียงดัง คนที่นั่งอยู่ก่อนมองตามเรียวมือขึ้นมา สบตากับเขาที่ตั้งใจมองอยู่ก่อนแล้วแป๊บหนึ่ง ก่อนจะหลุบวูบไปมองโทรศัพท์ในมือต่อ พี่แทน พี่แทน ภูรินเม้มปากแน่น เขาเริ่มจะทนไม่ไหว เอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ของอีกคนออกจากมือ มึงจะทำอะไรเอามานี่ ไม่ให้ พี่บอกมาก่อนดิว่าพี่เป็นอะไร หมีภู กูบอกให้เอามา พี่แม่งดื้อ ในที่สุดภูรินก็ยื่นโทรศัพท์กลับไปให้อีกคน เพราะเขาก็รู้ว่าตัวเขาเองก็ทำตัวเสียมารยาทจริงๆ แต่ก็ยังอดไม่ได้ที่จะบ่นอุบอิบออกมา ลามปามนะมึง พอรับโทรศัพท์จากมือ เขาก็รีบปลดล็อกหน้าจอ กลับไปไถมันอยู่นั่นแหละ อยากถามเหลือเกิน ไถเร็วซะขนาดนั้น อ่านทันบ้างหรือเปล่า เฮ้อแล้วจะมารับทำไม ถ้าจะเป็นแบบนี้ อ๋อ นี่สรุปว่ากูผิดที่กูไปรับเหรอ เอ้า ไปกันใหญ่แล้ว เราทั้งสองนั่งเงียบไม่พูดจากันเขานั่งมองพี่แทนที่ยังนั่งจ้องจอมือถือในมือ ไม่คิดจะเงยหน้ามองกันเลยสักนิด จนในที่สุด ป้าร้านราดหน้าก็เดินมาเสิร์ฟราดหน้าทะเลของพวกเขา เพราะมากินด้วยกันหลายครั้ง ภูรินถึงรู้ว่าพี่แทนชอบกินปลาหมึกที่สุด อ่ะ เขาหยิบปลาหมึกในจานให้พี่แทนชิ้นหนึ่ง เจ้าตัวมองหน้าเขา แต่ก็ยังไม่ยอมพูดอะไร อ่ะ พอยื่นให้ชิ้นที่สอง เขาก็สังเกตเห็นมุมปากของคนหน้าบึ้งบางคน เริ่มยกยิ้มขึ้นมา เริ่มยกขึ้นให้ใจชื้น พอแล้ว เมื่อกำลังจะตักชิ้นที่สามให้ อีกคนก็เอ่ยขัดเสียงเข้ม แต่เขาก็ยังดืนดันที่จะวางมันลงไปในจานของอีกฝ่ายอย่างไม่ฟัง ก็ถ้าจะทำให้คนงอแงยิ้มได้ ผมยอมให้ปลาหมึกหมดจานเลย ใครงอแง เดี๋ยวสมึง แทนคุณที่พยายามกลั้นยิ้ม โวยวายกลับเสียงดังให้อีกคนใจเสีย แล้วพี่เป็นไรอ่ะ บอกผมไม่ได้เหรอ เห็นพี่เป็นแบบนี้ ผมไม่สบายใจเลยนะ เมื่อคนปากหนักไม่ยอมพูดอะไร ในที่สุด ภูรินก็ยอมตัดใจ ก็ถอนหายใจหนัก ก่อนจะเริ่มตักอาหารในจานเข้าปาก นั่งกินเงียบๆ หรือจะพูดถามอะไรอีกฝ่ายให้โดนด่า อะไรก็ไม่รู้ จู่ๆก็มารับให้เขาดีใจเล่น แต่พอมาถึงที่ก็ไม่ยอมพูดด้วยเลยสักคำ ทำหน้าบึ้งหน้างอเหมือนโกรธกันมาเป็นชาติ เขาทำอะไรให้ไม่พอใจก็ไม่ยอมบอก งอก็ไม่ยอมคืนดี เห็นเขาแบบเนี้ย เขาก็น้อยใจเป็นนะ งั้นเดี๋ยวผมกลับเองดีกว่า ผมต้องไปซื้อของต่อพี่ เขาว่า ผมวางช้อนส้อมในจานราดหน้าที่ได้กินไปแค่นิดหน่อย ไม่โกงไม่กินมันแล้ว ซื้ออะไร เครื่องเขียนนิดหน่อย เดี๋ยวกูไปด้วย แล้วกลับพร้อมกัน กินให้หมดก่อน ไม่เป็นไรครับ ที่จริงผมยังไม่ค่อยหิว ไม่อยากจะรบกวนพี่ไปมากกว่านี้ด้วย พูดจบเขารีบยกน้ำขึ้นมาดื่ม ที่จริงเขาใช้มันบังหน้าตัวเอง เพราะจู่ๆน้ำตาก็เอ่อคลอขึ้นมาล้นขอบตาอีกแล้ว ถ้าร้องตอนนี้ต้องโดนด่าอีกแน่ๆเลย งั้นผมไปนะครับ ทันทีที่วางแก้วน้ำลง เขาก็ยกมือไหว้รุ่นพี่ เตรียมควักกระเป๋าตังค์จ่ายค่าอาหาร เดี๋ยว ทันทีที่ลุกขึ้น ก็โดนมือสากคว้าข้อมือให้เขาชะงัก นั่งลง เจ้าตัวพูดเสียงเข้ม ภูรินเม้มปากแน่นเบือนหน้าไปทางอื่น ถ้าเป็นปกติ เขาคงทำตามอีกฝ่ายบอกทันที แต่ตอนนี้เขาไม่อยากจะเชื่อฟังอะไรทั้งนั้น กูขอโทษ นั่งลงก่อนได้ไหม อีกคนที่จับแขนเขาอยู่ เอ่ยเสียงอ่อนออกมาให้ใจกระตุก เขารีบเอามือเช็ดน้ำตาที่ร่วงหล่นมาลูกๆ ปล่อย หมีภู ปล่อยพี่ ผมจะนั่ง เมื่อภูรินว่าอย่างนั้น คนตัวโตก็ยอมปล่อยมือแต่โดยดี เจ้าตัวนั่งกอดอกไม่ยอมมองหน้ากัน จนแทนคุณตัดสินใจลุกขึ้นหยิบเก้าอี้ตัวเอง ขยับไปนั่งข้างใครอีกคน กูขอโทษ ผมไม่ได้อยากให้พี่ขอโทษ ผมอยากรู้ว่าพี่เป็นอะไร ภูรินเอ่ยประโยคที่เขาใช้ในอดีตขึ้นมา จนทำให้แทนคุณรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ใจอยากจะพูดออกไปตรงๆ แต่เขาจะบอกมันได้ยังไงอะว่าที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย เป็นเพราะเขาหึงมันกับผู้ปกครองคนนั้น ก็เขาไม่มีสิทธิ์อะไรสักหน่อยเลยนี่นา อ่ะ ภูรินก้มมองเมื่อพี่แทนยื่นซองสีขาวใส่มือ เขาขมวดคิ้วแน่น ก่อนที่จะมองหน้าอีกฝ่ายเป็นเชิงถามว่ามันคืออะไรอ่ะ ผลสอบ อ้าวจริงดิ มาแล้วเหรอ ภูรินเอ่ยออกมาพร้อมยิ้มอย่างตื่นเต้นจนลืมไปว่าเขาเคยงอนใครอยู่ นี่พี่เปิดดูหรือยัง ผลเป็นยังไงบ้าง ยัง ก็สัญญากับมึงแล้วนี่ ว่าจะดูพร้อมกัน ภูรินยิ้มแป้นอย่างอิ่มอกอิ่มใจ ที่อีกคนยังจำสิ่งที่เขาเคยขอร้องได้ แต่จู่ๆก็นึกเอะใจอะไรขึ้นมาบางอย่าง ที่พี่ทำหน้าบึ้งแบบเนี้ย อย่าบอกนะว่าเป็นเพราะผลสอบน่ะ อืม กูกลัวได้น้อย แล้วจะทำให้มึงผิดหวังอ่ะ ก็ที่จริง มันก็เป็นสิ่งที่เขากังวลอยู่เหมือนกันนี่นา เอามาใช้เป็นข้ออ้างก็คงจะไม่เสียหายอะไร โถพี่แทน พี่ไม่เห็นจะต้องคิดมากเลย เมื่อในที่สุดได้รับรู้เหตุผลที่คนตรงหน้าทำตัวผิดปกติแบบนี้ ภูรินก็แสนจะโล่งใจ แต่ผมมั่นใจว่ามันจะไม่แย่อย่างที่พี่คิดนะ เปิดดูกันเลยไหม เมื่อแทนคุณพยักหน้าอนุญาต เขาก็ค่อยๆแกะซองอย่างระมัดระวัง ดึงผลข้อสอบออกมาไล่อ่าน พี่แทน พี่แทนได้คะแนนรวมหกร้อยสามสิบอ่ะ ภูรินตะโกนบอกยิ้มหน้าบาน แล้วมันดีหรือเปล่าอ่ะ ปกติเวลาไปสมัครงาน เขาก็จะรับที่หกร้อยอัพอ่ะพี่ สุดยอดไปเลย เขาพูดพร้อมรวบมือหนาขยับไปมาอย่างลืมตัว พี่แทนก้มมองผลสอบของตัวเองอีกหลายครั้ง จนในที่สุดก็ยกยิ้มออกมา สายตาเต็มไปด้วยความพอใจ พี่แทน ผมรู้อยู่แล้วว่าพี่จะต้องทำได้ เห็นเปล่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรอก ผมบอกพี่แล้ว คนที่ดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่ คล้องสองแขนเรียวรอบแขนหนายังไม่สนใจว่าใครจะมอง กลุ่มผมนุ่มทิ้งลงมาบนหัวไหล่ เฝ้ามองผลสอบไปยิ้มไป ขอบใจมึงมากเลยนะ ถ้าไม่มีมึง กูก็คงทำไม่ได้แบบนี้ คนที่ลืมอายเพิ่งได้สติเมื่อโดนกล่าวชม รีบทำหลังตรง ผละมือออกจากอีกคนทันทีทันใด ภูรินอยากจะแทรกแผ่นดินหนี พอลืมตัวทีไร ก็เผลอทำอะไรหน้าไม่อายได้ทุกทีเลยสินะ ไม่ใช่หรอกพี่ ผมก็แค่ช่วยนิดๆหน่อยๆ ทั้งหมดมันก็เป็นเพราะความพยายามของพี่ต่างหากล่ะ พึมพำออกไปแก้เขิน หลุบตาลงเมื่อเห็นอีกคนมองด้วยสายตาอบอุ่นในระยะประชิด พี่ก็กลับไปกินให้หมดสิ เย็นหมดแล้ว ว่าให้อีกคนหัวเราะในคอ มึงจะมาทำเขินอะไร เมื่อกี้ก็ยังกอดแขนเขาแน่นอยู่เลย ถึงอยากจะแซว แต่แทนคุณก็ได้แต่คิดในใจ ยอมยกเก้าอี้กลับไปนั่งที่เดิม หยิบช้อนส้อมขึ้นมาตักอาหารเข้าปาก อาทิตย์หน้าถ้ามึงว่างกูอยากจะเลี้ยงขอบคุณมึง เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ ผมไม่ปะ ไปดูหนังกันนะ ภูลินที่กำลังจะกล่าวปฏิเสธชะงัก เมื่อได้ยินสิ่งที่ไม่คาดฝันออกจากปากอีกคน เขาอยากจะหยิกตัวเองดูสักครั้งให้แน่ใจ ว่าเขาไม่ได้กำลังอยู่ในฝัน แล้วกูก็อยากเลี้ยงข้าวตอบแทนมึงด้วย ก็ ก็ถ้ามึงอยากนะนะ หรือถ้ามึงอยากได้อย่างอื่นก็บอก ไปพี่ ภูรินรีบตกลงทันที เขาไม่ยอมลังเลให้อีกคนเปลี่ยนใจหรอกนะ เอออืม งั้นก็กินซะ แป้งเส้นใหญ่อื่นหมดแล้วนะมึง ภูรินยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ตักราดหน้าเข้าปากเคี้ยวตุ้ยตุ้ย ถึงวันนี้จะเริ่มต้นกันแย่ไปหน่อย เหมือนมันเป็นครั้งแรกที่ไม่เข้าใจกันเลยมั้ง แต่จะยังไงก็ช่างมันเถอะ นี่เมื่อตอนจบยัง happy ending นี่นา แทน เอามาไง นั่งก่อนดิ ที่บอกว่าจะจบดี ดูเหมือนเขาจะด่วนตัดสินไปหน่อย พี่นิ้งสวัสดีครับ ภูรินยิ้มแห้งเอ่ยทักทาย คนมาใหม่ยกมือรับไหว้เขาก่อนจะนั่งลงข้างพี่แทนอย่างคุ้นเคย จะไปกันยังอ่ะ ขอนั่งรอข้าวด้วยนะ พี่นิ้งเอ่ยขึ้นให้เขากับพี่แทนพยักหน้ารับเจ้าตัวกำลังรอข้าวที่ซื้อใส่ถุงกลับไปกินที่หอ ไปไงมาไงถึงมาด้วยกันล่ะ วันนี้มีติวภาษาอังกฤษก็เหรอ เจ้าตัวชี้นิ้วมาที่เขากับพี่แทนสลับกัน ยกยิ้มนิดๆให้เขารู้สึกหน้าร้อนขึ้นมา เปล่า วันนี้เราเอาผลสอบมาให้น้องดู นิ้งดูคะแนนเราดิ ภูรินมองคนตัวโตด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น หยิบซองคะแนนสอบบนโต๊ะยื่นให้เพื่อนสาวดู อีกคนที่เปิดออกดูตาโต เอามือตีหลังคนตัวใหญ่เบาๆสองสามครั้งกล่าวชมเปาะ คุณแทนคุณนี่สุดยอดไปเลยอ่ะ คนที่โดนสัมผัสเองก็ฉีกยิ้มกว้างจนแทบจะถึงหู ไม่ได้รู้สึกแปลกใจกับสัมผัสของเธอที่อย่างเขาเป็น ภูรินไม่รู้ว่า ตอนเนี้ยเขาควรจะเอาตาไปวางไว้ที่ไหน รู้แค่ว่าไม่อยากทนเห็นภาพบาดตาตรงหน้าอีกต่อไปแล้ว เขาหยิบโทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงออกมา พิมพ์ข้อความหาเพื่อนสนิท ตั้งใจแบบนี้งั้นอย่างนี้สรุปแทนก็จะไปอเมริกาดิ ภูรินเงยหน้าขึ้นมองเมื่อได้ยินคำถามของพี่หนิง เขาเองก็เกือบจะลืมไปแล้วว่า จุดประสงค์ที่แท้จริงของพี่แทนที่มาอยู่รอบตัวเขาแบบนี้มันคืออะไร ก็กำลังตัดสินใจอยู่นะ พี่แทนทำท่าเลิกลักพูดไปมองหน้าเขาไป ภูรินเผลอเม้มกัดริมฝีปากแน่นยังอดน้อยใจไม่ได้ เพราะมีเขาอยู่ พี่แทนถึงดูไม่ค่อยอยากจะเล่าเรื่องสำคัญแบบนี้ออกมาสินะ แล้วนิ้งมาไงอ่ะ เพื่อนมาส่งนะแต่เดี๋ยวก็นั่งรถสองแถวกลับแล้ว มันอันตรายนะ วันหลังฝากเราซื้อก็ได้ ได้ไงอ่ะแล้วใครจะรู้ว่าแทนอยู่แถวนี้หรือเปล่า ปกติก็เห็นกลับบ้านเร็วตลอดอ่ะ พี่นิ้งว่ากลัวหัวเราะ ไม่อยู่แถวนี้ก็มาซื้อให้ได้ ขอให้นิ้งบอกมาคำเดียว ชออย่างนี้ก็รักเลยดิ ภูรินนั่งหน้าชา เขารู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองกลายเป็นส่วนเกินไปแล้ว เขาอยากจะออกไปจากที่ตรงนี้เหลือเกิน ว่าไงพุทธ เมื่อในที่สุดสายที่รอก็โทรมาสักที เขารีบกดรับทันที ว่าไง อะไรมึงบอกให้กูโทรมานี่ เอ้ามาอยู่แถวนี้เหรอร้านไหนอะ ร้านอะไรมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย หนักมากเลยเหรอ อืมงั้นเดี๋ยวกูไปช่วยขนเออเออกินเสร็จแล้วไปเดี๋ยวนี้แหละ มึงพูดเหี้ย ไม่ทันที่จะให้พุทโธพูดจบ ภูรินก็รีบกดปิดโทรศัพท์ก่อนที่จะยืดตัวขึ้นยืน งั้นพี่แทนไปส่งพี่นิ้งเถอะครับ ผมต้องไปช่วยไอ้พุทธถือของ มันมาซื้อของแถวนี้พอดี ว่ารัวๆก็จะยกมือไหว้ลารุ่นพี่ทั้งสองคนโดยไม่มองสบตา เขาเดินจ้ำไปจ่ายค่าราดหน้าสองจานก่อนที่จะเดินออกมาจากบริเวณนั้นอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็รู้หรอกนะ ว่าเรื่องของเขามันเป็นไปไม่ได้ แต่ไม่ต้องมาย้ำกันได้ไหมอ่ะ จะให้เขามานั่งดูพอดรักกันต่อหน้าต่อตาแบบนี้มันก็ดูจะแกร่งเกินยอดมนุษย์ไปหน่อยไหมล่ะ เฮ้อ ภูรินได้แต่เดินแหงนหน้ามองฟ้า เพราะถึงแม้มันจะมืดไร้ดาว แต่มันก็เป็นวิธีเดียว ที่จะช่วยให้ตากลม กักขังน้ำตาที่เอ่อล้นออกมาได้นานขึ้นอีกนิดก็แล้วกัน